พี่คะห้องเรียนของคนที่เข้ามหนึ่งเนี่ยต่างกันยังไงคะคำถามของน้องคุโรมิจังเนี่ยดีมากนะครับ ห้องแรกคือห้องคิงนะครับ น้องเนี่ยทำคะแนนได้ติดอันดับ สามสิบ อันดับแรก น้องก็จะได้อยู่ห้องคิง อันที่ สอง คือห้อง Gift อันนี้คือห้องเรียนโครงการพิเศษ ก็จะมีแบ่งเป็น Gift วิทย์ Gift เลขนะอันที่ สาม ก็คือห้องวิทย์คณิตนะครับ ตรงตัวนะอันที่ สี่ คือห้อง M S E P ก็มาจาก Mathematics and Science Enrichment Program นะมันคือห้องวิทย์คณิตแบบภาษาอังกฤษ จะต้องมีการนำเสนอโครงงานด้วย ต่อไปคือห้อง E S C ย่อมาจาก Enrichment Science Classroom มันคือห้องวิทย์คณิตเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมนะซึ่งห้อง M S E P กับ E S C เนี่ยต้องเรียนวันเสาร์ด้วยนะครับ และต่อไปคือห้อง A P ย่อมาจาก Academic Proficiency Program มันคือโครงการสร้างศักยภาพความเป็นเลิศทางวิชาการ ซึ่งจะใช้เอกสารของสสวทในการเรียนนะ และมีการเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ไปทัศนศึกษานะครับ และต่อไปคือห้อง S M P นะครับ ย่อมาจาก Science Math Program นะ มันคือห้องเรียนพิเศษวิทย์คณิต และต่อไปคือห้อง E P นะครับ ย่อมาจาก English Program นะ คือน้องเนี่ยเรียนตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษานะครับ แต่เรียนเป็นภาษาอังกฤษ และต่อไปคือห้อง M E P ย่อมาจาก Mini English Program มันก็คล้ายๆห้อง E P นะ ต่างกันที่จำนวนคาบที่เรียนวิชาภาษาอังกฤษนะซึ่งค่าใช้จ่ายในการเรียนเนี่ยจะน้อยกว่าห้อง E P ประมาณครึ่งหนึ่งเลยครับ และต่อไปคือห้อง I E P นะย่อมาจาก Intensive English Program ห้องเนี่ยจะสอนภาษาอังกฤษเข้มข้นเลย ซึ่งน้องเนี่ยจะต้องสอบผ่านรอบสามัญเข้ามาก่อนนะ แล้วโรงเรียนเนี่ยจะให้จัดสอบคัดเลือกภายในโรงเรียนอีกรอบหนึ่ง และสุดท้ายคือห้อง E I S นะย่อมาจาก English for Integrated Study มันคือห้องวิทย์คณิตคอม โดยใช้ตำราภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งสอนโดยครูคนไทย ซึ่งห้องเนี้ยเป็นห้องรวมคนอกหักจากห้อง E P ห้อง Gift ห้อง M S E P แล้วก็ห้อง E S C และพี่มีบุ๊กสี่เล่มนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อผ่านมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะครับ และสุดท้ายพี่ขอให้น้อง Don't Cry My Babe เนี่ย สนุกสนานในการเลือกห้องเรียนตอนมหนึ่งนะครับ